ผมร่วงผมบางใครเป็นอยู่ตอนนี้ยกมือขึ้นค่ะ ใครที่เป็นอยู่ตอนนี้บอกเลยว่าจบปัญหาเหล่านี้ด้วยตัวโทบี้หางม้าค่ะ ใครที่เป็นอยู่ตอนนี้มันจะเป็นบางกรรมพันล้านพันธุกรรมนะคะ คุณผู้หญิงเป็นรอยแสกกลางรอยแสกกว้างค่ะ คุณผู้หญิงเป็นรอยแสกกลางรอยแสกกว้างหรือว่าผมเราบางนะคะ มารับมาจากคุณพ่อคุณแม่เรานะคะ หรือว่าแบบเราไปทำสีผมโกรกสีผมหรือว่าฮอร์โมน DHT นะคะมีส่วนทำให้ผมเราร่วงเถิกเว้าเป็นตัวเองคุณผู้ชายบางกลางศีรษะนะคะ บางเป็นรูปไข่ดาวหรือว่าร่วงเป็นหย่อมนะจ๊ะเนาะนะคะปัญหาเหล่านี้จะหมดไปทันทีค่ะ สำหรับหางม้าค่ะทุกคนจ๋าหางม้าโทบี้นะคะเป็นสินค้าติดกระแสมากๆ เป็นสินค้าติดกระแสมากๆนะคะสำหรับใครที่ผมร่วงนะโบจะบอกว่าผมร่วงเป็นกันทุกคนนะ ผมเราร่วงทุกวันนะจ๊ะ ผมเราจะมีร่วงวันหนึ่งนะคะทุกคนจ๋าประมาณ 70-100 เส้นต่อวัน ถ้าเกิดผมเราร่วงมากกว่านะคะ100 เส้นต่อวันนะคะ ทุกคนจ๋ามันจะผิดปกตินะคะเนาะแล้วก็ผมเราถ้าเกิดไม่ร่วงเลยก็ผิดปกติเช่นเดียวกันนะจ๊ะนะถ้าเกิดผมเราได้ร่วงแล้ว100 เส้นเกินขึ้นไป 200-300 เส้นมันจะเพิ่มทวีคูณมาเรื่อยๆค่ะ ปัญหาเหล่านี้นะคะ ทุกคนจ๋านะคะเกิดจากหนึ่งเลย การนอนน้อยของเราไหมนะคะ การออกความเครียดของเรานะคะ หรือว่าการไปทำสีผมโกรกสีผมมา การไปรับวัคซีนมาเกิดการเอฟเฟกต์นะคะ ผมเราร่วงได้นะคะ คุณผู้ชายฮอร์โมน DHT ค่ะมีส่วนทำให้ผมเราร่วงแน่นอนค่ะคุณผู้ชายคนไหนที่เริ่มที่จะบางแล้วเริ่มที่เป็นรูปขุนช้างขุนผานแล้วทุกคนจ๋ายังไม่ถึงกับล้านใส่ปิงนะคะ รีบกินนะคะ รีบเข้ามาดูโดยด่วนเลยนะคะ หรือว่าใครที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ญาติเราแฟนเราหรือว่าเพื่อนเราเป็นปัญหาตอนนี้อยู่ทุกคนจ๋ากดแชร์ได้เลยค่ะ กดแชร์ได้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้พี่ตามมีจัดโปรโมชั่นให้พี่ตามมีจัดโปรโมชั่นให้นะ สินค้าของเราบอกเลยว่าทุกคนจ๋ามาเท่าไหร่ก็ไม่พอ มาเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะสำหรับหางม้าโทบี้เม็ดค่ะ หางม้าโทบี้เม็ดนะคะ1กระปุกนะคะ ทุกคนจ๋าราคาปกติ590 บาทค่ะ แต่วันนี้จะโปรราคา290 บาทนะจ๊ะ1กระปุกมี30 เม็ดค่ะ ถ้าเกิดใครที่ร่วงหนักมากบางหนักมากนะคะอาการเคสดังหนักเลยนะ แนะนำกินละ2เม็ดได้เลยค่ะ เช้า1เม็ดก่อนนอน1เม็ดค่ะ หรือใครที่แบบว่ากินหลังอาหารหรือว่าก่อนอาหารก็ได้ประมาณ 15-30 นาทีนะจ๊ะเนาะนะคะ แล้วก็ก่อนนอน1เม็ดได้เลยค่ะสำหรับนะคะเห็นการเปลี่ยนแปลงตอนไหนคะ บางคนก็1กระปุก บางคนก็1สัปดาห์ บางคนก็ใช้ระยะเวลานิดนึงแต่ละคนไม่เหมือนกันขึ้นอยู่อาการที่เราเป็นด้วยแล้วก็การตอบรับร่างกายด้วยนะคะเนาะนะคะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ทุกคนจ๋าโปรโมชั่นตอนนี้นะคะจัดได้จัดเลยหรือใครเห็นราคาต่ำกว่า290วันนี้รีบกดรีบจิ้มเลยค่ะ นาทีทองค่ะ นาทีทองสำหรับหางม้าเม็ดตัวนี้นะคะมีสารสกัดหลักๆคือหญ้าหางม้าเป็นหลักซึ่งมีผลงานวิจัยมาแล้วนะคะว่าถ้าเกิดใครที่ผมบางกินร่วมกับตัวไบตินแล้วก็ซิงค์ซิลิก้า3ตัวนี้ทำงานร่วมกันทำให้ผมเราหนาขึ้นดกขึ้นค่ะ แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลานะคะ ต้องใช้ระยะเวลา 3 เดือนขึ้นไปนะคะเนาะนะคะสำหรับตัวโทบี้ตัวนี้จ้านะคะ เราใส่ความเข้มข้นหญ้าหางม้าตัวนี้ไป 354 มิลลิกรัม ซึ่งเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวตัวนี้ด้วยที่ใส่ปริมาณที่เยอะนะคะ ไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะว่าทำไมกินโทบี้ไปแล้วถึงผมขึ้น เพราะว่าตัวนี้นะคะเราใส่ตัวหญ้าหางม้าเยอะนะคะสำหรับใครที่อยากจะผมยาวเร็วคูณ2นะคะ เราก็ใส่ตัววิตามิน B3 ไปด้วยทำให้ผมเรายาวเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้ผมเรายาวเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะสารสกัดจากตัว soy protein ดูแลเล็บแล้วก็ผมให้มีความแข็งแรงค่ะ L-cysteine ตัวนี้จะไปช่วยสร้างเคราตินเกล็ดกลางผมให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะเนาะฉะนั้น นะคะ เรื่องของผมไว้ใจโทบี้ค่ะ เรื่องของผมไว้ใจโทบี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องนะคะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนนะคะ ใครที่สั่งแล้วนะคะ พิมพ์ว่าสั่งแล้วให้หน่อยค่ะ ขอบพระคุณมากๆทุกออเดอร์จ้า อุ้ยทุกคนจ๋าตอนนี้ออเดอร์ใกล้จะหมดแล้วนะ ตอนนี้น้องหลังบ้านพี่ตา น้องเพกกิ้งบอกพี่ตาจ๋าสินค้าใกล้จะหมดแล้วนะพี่ ให้ลูกค้ารีบกดรีบจิ้มเลยค่ะ ทุกคนจ๋าเรามีคูปองส่วนลดด้วยค่ะ เรามีคูปองส่วนลดด้วยทุกคนจ๋ารีบกดเลย รีบกดเลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่กดไปแล้วอย่าลืมชำระเงินโดยด่วนนะ ถ้าเกิดใครที่กดคูปองส่วนลดแล้วอย่าลืมไปชำระเงินโดยด่วนนะคะ เพราะว่าสิทธิ์นั้นจะเป็นของคนอื่นทันที ถ้าเกิดเราไม่ชำระเงินนะ ราคา 1 กระปุก 290 บาท 1 กระปุกมี 30 เม็ดค่ะ 1 กระปุกมี 30 เม็ดนะทุกคนจ๋า ราคานี้นะคะ บางท่านอาจจะได้ราคาต่ำกว่านี้ไม่เชื่อลองกดดู ไม่เชื่อลองกดดูค่ะนะคะสำหรับราคาปกติ 590 บาท 1 กระปุกนะ วันนี้มาจัดโปรให้ 290 บาท ใครเห็นราคาต่ำกว่านี้ก็รีบกดรีบจิ้มทุกคนจ๋า เรามีคูปองส่วนลดด้วยรีบไปเก็บกันเลย รีบไปเก็บกันแล้วก็อย่าลืมชำระเงินเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รีบชำระเงินนะคะ สิทธิ์นั้นจะเป็นของคนอื่นทันทีเลยนะ มีบริการส่งฟรีนะทุกคนจ๋าส่งฟรีทุกรายการเลย ส่งฟรีทุกรายการทุกออเดอร์จ้ะขอบพระคุณทุกออเดอร์ต่อทุกคนจ๋าตอนนี้ออเดอร์หลั่งไหลกันเข้ามาเยอะมากๆ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สำหรับใครที่ผมร่วงหนักมากทุกคนจ๋าไม่ต้องเครียด ยกภาระความเครียดนี้ให้กับโทบี้ของเราดีกว่า ไม่ต้องเครียดนะคะ แล้วก็เราไปใช้ความคิดไปอย่างอื่นดีกว่านะคะเนาะนะคะใครที่เครียดหนักมากร่วงหนักมากทุกคนจ๋าเครียดปุ๊บผมร่วงทันทีเลยค่ะนอนน้อยก็มีส่วนทำให้ผมร่วงค่ะ การไปทำสีผมโกรกสีผมก็เช่นเดียวกัน คุณแม่หลังคลอดอย่าเพิ่งกินนะจ๊ะคุณแม่จ๋าให้นมบุตรอยู่นะคะเนาะค่อยใช้เซรั่มจ้ะเนาะค่อยใช้เซรั่มพี่ตามีชุดเซรั่มให้ด้วยนะคะ รอก่อนนะ รอก่อนนะนะคะเนาะอ่ะสำหรับนะคะสำหรับไลฟ์นี้ค่ะ ใครที่เห็นไลฟ์นี้แล้วทุกคนจ๋าใครที่เห็นไลฟ์นี้แล้วบอกเลยว่าโชคดีมากค่ะพี่ตามาไม่นานพี่ตามาไม่นานนะนะคะ flash sale ค่ะวันนี้ค่ะ flash sale 1กระปุก 290 บาท หรือใครเห็นราคาต่ำกว่านี้ก็รีบกดเลย 2 กระปุกวันนี้เซตนี้ขายดีมาก 2 กระปุกวันนี้เซตนี้ขายดีมากค่ะ 500 บาทค่ะทุกคนจ๋าใครเห็นราคาต่ำกว่านี้ก็รีบกดเลย ใครเห็นราคาต่ำกว่านี้ก็รีบกดเลยเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ลองจิ้มดูค่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆนะ แต่ละคนไม่เหมือนกันจริง ๆนะคะโน้นะคะ ถ้าเกิดใครได้ราคาต่ำกว่า 500 บาทค่ะทุกคนจ๋ายินดีด้วยนะ เรามีคูปองส่วนลดด้วยค่ะ เรามีคูปองส่วนลดด้วยทุกคนจ๋ารีบกดรีบจิ้มเลยนาทีทองค่ะ รีบกดรีบจิ้มได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดเรากดแล้วนะคะ เรากดแล้วอย่าลืมไปกดนะคะเก็บนะคะเก็บคูปองส่วนลดเสร็จแล้วทุกคนอย่าลืมไปชำระเงินโดยด่วน ถ้าเกิดเราไม่รีบชำระนะคะ สิทธิ์นั้นจะเป็นของคนอื่นทันทีเลยจ้า มีบริการส่งฟรีนะรีวิวแน่นมากเลย รีวิวแน่นมากทุกคนจ๋ากดไปที่รูปภาพแล้วกดไปที่เลื่อนไปข้างล่าง แล้วจะเห็นรีวิวตอนนี้ 1,300 คน 1,300 คน ซึ่งบริษัทไม่มีการว่าจ้างแต่อย่างใดนะจ๊ะเนาะสารสกัดที่เราใส่เข้าไปทุกคนจ๋าเข้มข้นมากแล้วก็เรานำเข้าจากนะคะจากประเทศจีนด้วยนะคะโรงงานของเราก็มีแผนก R&D นะคะช่วยในการดูแลนะคะสินค้าเขาเรียกว่าดูแลสารสกัดทุกตัวเลยจ้ะนะคะเนาะนะคะใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่วันนี้นะคะยินดีต้อนรับด้วยจ้าใครที่ฟังไม่ทันนะคะ ใครที่ฟังไม่ทันนะคะ พี่ตาจะพูดอีกรอบนึงนะคะ